สวัสดีค่ะนักเรียน ในสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูได้ให้นักเรียนนะคะ เรียนรู้ส่วนประกอบของซอฟต์แวร์ตารางงานนะคะ นั่นก็คือโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการใช้ Microsoft Excel นะคะสำหรับการคำนวณค่ะ อันดับแรกนะคะ นักเรียนก็จะไปต้องไปเปิดโปรแกรมก่อนนะคะ นักเรียนก็ไปที่ปุ่ม Start ค่ะ แล้วเลื่อนหานะคะโปรแกรม Microsoft Excel ค่ะ ชื่อว่า Excel นะคะ จะเป็นตัว X ค่ะ สัญลักษณ์จะเป็นรูปตัว X นะคะ Excel E X C E L นะคะ ค่ะ เราก็คลิกเลยค่ะ เมื่อเจอโปรแกรม อ่ะ หน้าต่างของโปรแกรมค่ะ มีขนาดเล็กให้นักเรียนปรับขยายนะคะ กดปุ่ม Maximize ค่ะ ก็จะขยายหน้าต่างได้นะคะแล้วเราก็เลือก Workbook เปล่าค่ะ อ่ะ ทบทวนส่วนประกอบนะคะ ก็จะมีแถบ Title Bar ค่ะ ชื่อโปรแกรมและชื่อเอกสารนะคะ แถบเครื่องมือด่วนค่ะ Ribbon นะคะ Ribbon ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือคำสั่งต่างๆค่ะ จะอยู่แต่ละ Ribbon นะคะ จะแยกกันนะคะ ต่อไปค่ะ ปุ่มควบคุมหน้าต่างโปรแกรม แถบเลื่อนนะคะ เลื่อนชีตค่ะปกติที่เราเปิด Excel มาค่ะ จะเป็นสมุดงานหนึ่งเล่มนะคะ Workbook นะคะ จะเป็นสมุดงานหนึ่งเล่มที่มีชีตหรือแผ่นกระดาษนะคะ หลายๆแผ่นเราสามารถเพิ่มได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คอลัมน์ แถว กล่องชื่อเซลล์ แถบสูตรนะคะ นักเรียน และในตารางนี้เราจะเรียกว่าเซลล์ค่ะ เวลาที่เราเรียกเซลล์นะคะ เราจะดูจากชื่อคอลัมน์เป็นหลักนะคะ แล้วตามด้วยชื่อแถวค่ะ ถ้าเรานำตัวชี้เซลล์นะคะ ไปคลิกค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นว่า เอ หนึ่ง นะคะ นั่นมาจากคอลัมน์ A แถวที่หนึ่งค่ะ ถ้ามาด้านข้างนะคะ ด้านล่างนี้เลย เอช ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นคอลัมน์ H แถวที่ ยี่สิบ นะคะ อ่ะ เซลล์ จี สิบสอง ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะ เริ่มการใช้งานกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าโปรแกรมตารางงานค่ะ หรือซอฟต์แวร์ตารางงาน จะสามารถใช้ในการคำนวณได้อย่างไรค่ะ อ่านักเรียนจะสังเกตว่า ณ ขณะนี้นะคะ นักเรียน ขนาดตัวอักษรเราจะมีที่ อ่า มีขนาดที่ สิบเอ็ด นะคะ และแบบอักษรเราจะเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนทั้งแผ่นกระดาษด้วยการนำเมาส์ไปคลิกระหว่าง แถวที่หนึ่ง และคอลัมน์ A นะคะ ตรงนี้เลยค่ะ คลิกหนึ่งครั้ง จะเป็นการคุมพื้นที่ชีตทั้งหมดนะคะ คุณครูจะแนะนำว่าให้ใช้ขนาดปกตินั่นก็คือ สิบหก นั่นเองค่ะเมื่อเลือก สิบหก นะคะ เลือกแบบอักษรที่เป็นแบบอักษรมาตรฐานค่ะ ฟอนต์ไทยสารบัญนะคะ T H อ่ะ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนก่อนนะคะ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นด้านล่างค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ ไทยสารบัญค่ะ อ่ะ เลือกแบบขนาดอักษร สิบหก นะคะ เลือกอีกหนึ่งครั้ง นักเรียนจะสังเกตเห็นเซลล์ของเราค่ะ จะขยายทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะปรับขนาดขึ้นมาค่ะ Excel นะคะ นักเรียนจะมี สอง สถานะค่ะ สถานะพร้อม นั่นก็คือการพร้อมใช้คำสั่งต่างๆค่ะ ซึ่งจะไม่มีเคอร์เซอร์นะคะ แต่เมื่อปรากฏเคอร์เซอร์ค่ะ สถานะจะเปลี่ยนเป็นป้อนค่านะคะ ซึ่งด้านบนค่ะ ทุกคนสังเกตคำสั่งนะคะ จะเป็นสีเทาใช้งานไม่ได้นะคะ จะใช้งานได้บางคำสั่งเท่านั้นค่ะ ค่ะ สังเกตว่าคำสั่งบางคำสั่งนะคะ นักเรียนจะเป็นสีเทา ซึ่งสถานะอยู่ที่ป้อนค่าหมายถึงการพิมพ์ค่ะ แต่ถ้าสถานะเปลี่ยนเป็นพร้อม ถ้าเรานำเมาส์ไปคลิกที่ตำแหน่งอื่นนะคะ เซลล์อื่นแล้วกลับมาที่เซลล์เดิมค่ะ ก็จะเป็นพร้อมนะคะ พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบตัวอักษรค่ะ นักเรียนใช้หลักการเดียวกับซอฟต์แวร์ประมวลคำเลยนะคะ การปรับขนาดตัวอักษร ทำตัวหนาตัวเอียงค่ะ เราจะเพิ่มการใส่สีตารางเข้ามานะคะ ทำให้ตารางของเราค่ะ มีสีสันมากขึ้น ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ คุณครูจะทำตามในหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเริ่มจากไปที่เซลล์ บี สอง นะคะ พิมพ์คำว่ารายการสินค้าค่ะ อ่ะ เปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ นักเรียนด้วยปุ่มตัวหนอน ปุ่ม Accent หรือปุ่ม Type หรือเราจะใช้วิธีการคลิกเพื่อเลือกภาษาค่ะอ๋อ รายการสินค้า ค่ะ รายการสินค้า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่า คอลัมน์ B นะคะ รายการสินค้าของเราไม่พอนะคะ ซึ่งคำ อ่า คำว่าค้าสระอาค่ะ จะเลยออกมาให้นักเรียนนะคะ ทำการปรับขนาดคอลัมน์ค่ะ ถ้าเราต้องการปรับขนาดคอลัมน์นะคะ นักเรียนต้องชี้ระหว่างคอลัมน์ค่ะ เมาส์เราตอนแรกนะคะ จะเป็นสีดำเราคลิกหนึ่งครั้งก่อนค่ะ เมาส์เราจะเปลี่ยนรูปแบบนะคะ เป็นลูกศรสองทิศทางค่ะ มีขีดสีดำ ด้านข้างก็ทำการลาก คลิกเมาส์ค้างไว้ลากให้ได้ตามขนาดที่ต้องการค่ะ อ่ะ เราจะเห็นว่าคอลัมน์ B ค่ะ จะมีขนาดที่กว้างขึ้นค่ะ อันนี้นะคะ คุณครูก็ทำการขยายค่ะ ถ้าอยากจะย่อเข้านะคะ นักเรียน ค่ะ เราก็ทำการปรับขนาดให้พอดีนะคะ ต่อไปค่ะ ให้เราพิมพ์คำว่าจำนวนค่ะ ราคา ราคารวม เดี๋ยวเราจะทำการคำนวณกันนะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็ พิมพ์ลำดับนะคะ หนึ่ง และให้เรากดปุ่ม Enter นะคะ จะเป็นการขึ้นเซลล์ใหม่ค่ะ ซึ่งถ้าเป็นซอฟต์แวร์ประมวลคำนะคะ เรียนการ Enter เป็นการขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นซอฟต์แวร์ตารางงานนะคะ จะเป็นการขึ้นเซลล์ใหม่ได้เลยค่ะ พิมพ์เลขสองค่ะ Enter เลขสาม Enter สี่ Enter ห้า Enter จริงๆแล้วนะคะ ในซอฟต์แวร์ตารางงานค่ะ เราสามารถที่จะรัน อ่า เขาเรียกว่าการรันค่านะคะ run autofill ค่ะ เป็นการรันค่าของตัว ตัวเลขนะคะ เพื่อให้เพิ่มค่าตามที่เราคุมพื้นที่ คือเวลาที่เราคุมพื้นที่นะคะ นักเรียนเครื่องจะรู้ว่าเราจะต้องเพิ่มค่าทีละเท่าไหร่ค่ะ ก็จะสามารถรันตัวเลขได้นะคะ อ่ะ ทดลองนะคะ ครูคุมพื้นที่ สี่ กับ ห้า ค่ะ แล้วครูนำเมาส์ไปชี้ที่จุดสีเขียวด้านล่างนะคะ มุมขวาด้านล่าง จะสามารถรันตัวเลขให้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ เรียกว่า run autofill ค่ะ ค่ะ อันนี้จะดึงกลับมาก็ได้นะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มพิมพ์ สมุด อ่ะ แล้วใน Excel นะคะ จะมีความพิเศษนะคะ นักเรียน ถ้าเราไม่เจอเคอร์เซอร์ แต่ตัวชี้เซลล์ของเราค่ะ ไปอยู่ณเซลล์ใดสามารถพิมพ์ได้เลยนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเห็นเคอร์เซอร์ก็ได้นะคะอ่า ต่อไปนะคะ จำนวน ห้า สอง หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ราคานะคะ ก็จะมี สิบสอง ห้า ห้า สี่สิบห้า และ สิบ นะคะ ค่ะ เรามาถึงการปรับตำแหน่งนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูเนี่ยอยากให้ตัวเลขนะคะ นักเรียนอยู่ตำแหน่งกึ่งกลางของเซลล์นะคะ นักเรียนก็คุมพื้นที่ค่ะ เวลาคุมพื้นที่นะคะ นำเมาส์ไปชี้กลางเซลล์ค่ะ จะเป็นรูปเครื่องหมายพยาบาลนะคะ คลิกค้างไว้คลุมพื้นที่ค่ะ ลากไปตามที่เราต้องการ ถึงเซลล์ที่ต้องการแล้วปล่อยเมาส์นะคะ จัดกึ่งกลางค่ะ จะสามารถทำอ่ะให้ตัวอักษรที่อยู่ในเซลล์นะคะ ไปอยู่กึ่งกลางของเซลล์ค่ะ ซึ่งจะทำให้เกิดความสวยงามมากขึ้นค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เราเนี่ยจะเริ่มทำการคำนวณค่ะ เราก็ไปที่ราคารวมนะคะ เวลาคำนวณทุกครั้งเราจะใช้เครื่องหมายเท่ากับนะคะนักเรียน นักเรียนจะต้องเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะคะ แล้วเราใช้เครื่องหมายเท่ากับเพื่อที่จะบอกให้โปรแกรมรับรู้ว่าเราจะเริ่มทำการคำนวณค่ะ ถ้าเราไม่ใส่เท่ากับนะคะนักเรียนจะเป็นแบบนี้ค่ะ เช่น อ่ะ รายการสินค้านะคะ สมุดเนี่ยจำนวน ห้า ราคาที่ขายไปคือราคาเล่มละ สิบสอง บาท ราคารวมคือ เราจะได้เงินเท่าไหร่ ก็จะต้องเป็นนำห้านะคะ มาคูณ สิบสอง ใช่ไหมคะ ค่ะ ถ้าเราใช้ ห้า คูณด้วย สิบสอง อ่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าคุณครูเนี่ยใช้ดอกจันแทน เครื่องหมายคูณในคณิตศาสตร์ใช่ไหมคะ ดอกจันเนี่ย คอมพิวเตอร์นะคะ จะเข้าใจว่าตัว x คือภาษาอังกฤษค่ะ ซึ่งจะไม่มีเครื่องหมายคูณค่ะ เขาเลยให้ใช้ดอกจันแทนค่ะ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายหารนะคะ นักเรียนเราจะใช้ทับแทนนะคะ เพราะว่าเครื่องหมายหารในคอมพิวเตอร์ไม่มีพิมพ์ให้เราค่ะ ไม่มีตัวพิมพ์ให้เรา เพราะฉะนั้นเขาจะใช้เป็นเครื่องหมายทับแทนนะคะ ถ้าเป็นคูณใช้ดอกจัน ถ้าเป็นหารใช้ทับค่ะ บวกกับลบใช้เหมือนกันนะคะ ในทางคณิตศาสตร์ อ่ะ ถ้าคุณครูกด enter ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าโปรแกรมนะคะไม่ทำการคำนวณให้เรา แต่ถ้าเราใส่เครื่องหมายเท่ากับด้านหน้าค่ะ แล้วกด enter นะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่า โปรแกรมนะคะ ตารางงานจะทำการคำนวณให้เราค่ะ นักเรียนไปดูที่แถบสูตรทางด้านบนนะคะ แถบสูตรบอกว่าเท่ากับ ห้า คูณ สิบสอง ก็จะได้เท่ากับ หกสิบ นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เวลาทำการคำนวณค่ะ สมมุติว่ารายการสินค้าของเราเนี่ยมีเป็นหลายร้อยรายการเลยนะคะ ถ้าเราต้องทำการคำนวณเนี่ยทุกอันทุกอันเลย จะเป็นการเสียเวลามากเลยค่ะ คุณครูจะแนะนำนะคะ ให้นักเรียนใช้เป็นการอ้างอิงเซลล์ค่ะ เพื่อทำการคำนวณแล้วเราใช้วิธีการรันสูตรนะคะ เพื่อให้โปรแกรมนะคะทำงานได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ เราก็เปลี่ยนวิธีค่ะ อันนี้คุณครูจะลบนะคะ กดปุ่ม delete สามารถลบได้ค่ะ ถ้ามีเคอร์เซอร์นะคะ นักเรียนให้ใช้ปุ่ม backspace แต่ถ้าไม่มีเคอร์เซอร์ค่ะ ให้ใช้ delete ได้เลย อ่ะ อันดับแรกนะคะ เราใช้เท่ากับค่ะ แล้วเราไปอ้างอิงนะคะ เซลล์ค่ะ เลข ห้า นะคะ จะอยู่ในเซลล์ ซี สาม ค่ะ ถ้าคุณครูคลิกเมาส์ตรงนี้นะคะ สังเกตว่า ซี สาม เนี่ยจะมาปรากฏในช่องที่เราจะทำการคำนวณค่ะ เราจะใช้วิธีการพิมพ์ หรือเราจะใช้วิธีการคลิกก็ได้นะคะ ค่ะ ชื่อเซลล์ก็จะมาเหมือนกัน ใส่เครื่องหมายให้เครื่องรู้ว่าเราจะทำการคำนวณค่ะ ไปที่เลข สิบสอง นะคะ จะอยู่ที่เซลล์ ดี สาม อ่ะ เมื่อได้แล้วนะคะ กด enter ค่ะ เดี๋ยวทุกคนดูความแตกต่างนะคะ ถ้าเราใช้เป็นตัวเลข เท่ากับ ห้าคูณสิบสอง ใช่ไหมคะ ได้เท่ากันก็จริงค่ะ แต่เมื่อคุณครูใช้วิธีการรัน อ่า เป็นการพิมพ์ทำการคำนวณนะคะ ถ้ารันลงมาเลยเนี่ย เราจะได้ค่าที่คำนวณโดยอัตโนมัติค่ะ แต่สูตรนะคะจะเป็นการอ้างอิงเซลล์ที่ถัดไปถัดไปค่ะ แต่ถ้าเราใช้เป็นค่าตัวเลขนะคะนักเรียน เวลาที่เรารันค่ะ จะได้ค่าเดิมของ ห้าคูณสิบสอง ห้าคูณสิบสอง ทุกช่องเลยนะคะ อันนี้คือข้อแตกต่างนะคะ ที่คุณครูแนะนำว่า ถ้าเราทำการคำนวณนะคะ คุณครูจะแนะนำให้ใช้เป็นการอ้างอิงเซลล์มาค่ะ อ้างอิงเซลล์หมายความว่าตัวเลขนั้นอยู่ในเซลล์ใดค่ะ ก็เอาเซลล์นั้นๆมาทำการคำนวณค่ะ จะสามารถรันต่อไปทำให้การคำนวณของเราค่ะ รวดเร็วยิ่งขึ้น อ่า ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้ทำการรวมสินค้าด้านล่างค่ะ รวมเป็นเงินนะคะ ตรงช่องนี้นะคะ คุณครูก็จะพิมพ์คำว่ารวมเป็นเงินค่ะ รวมเป็นเงินนะคะ แล้วคุณครูจะรวมทุกช่องเลยนะคะ เพื่อให้เราเห็นว่าเราเนี่ยขายไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ ราคารวมเท่าไหร่นะคะ แต่ช่องนี้นะคะจะไม่ทำการคำนวณค่ะ ค่ะ ด้านหน้านะคะ นักเรียนสามารถที่จะคลุมพื้นที่ค่ะ เพื่อที่จะประสานเซลล์ให้อยู่กึ่งกลางได้อย่างสวยงามค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นแถบเครื่องมือใช้ในการผสานเซลล์ค่ะ ทำให้เซลล์เนี่ยรวมกันค่ะ เราจะรวมช่องราคารวมก่อนนะคะ นักเรียนถ้าเราจะรวมนะคะ เราก็จะใช้วิธีการบวกได้ไหมคะ เท่ากับค่ะ เซลล์ อี สาม บวก อี สี่ บวก อี ห้า บวก อี หก บวก อี เจ็ด นะคะ ถ้าเรามีเป็นร้อยรายการ เราต้องบวกเป็นร้อยรายการนะคะ เสียเวลาค่ะ ให้เรานะคะนำเมาส์ไปคลิกที่เซลล์สุดท้ายของช่องที่เราจะรวมค่ะ แล้วเราไปใช้แถบเครื่องมือผลรวมอัตโนมัติค่ะ ที่เป็นตัว M ตะแคง เราคลิกหนึ่งครั้งค่ะ เครื่องจะบอกเราว่าเท่ากับ sum sum แปลว่าผลรวมนะคะ วงเล็บ เซลล์ อี สาม มีเครื่องหมายโคลอนนะคะ นั่นหมายถึงถึงค่ะ ถึง อี เจ็ด ใช่หรือไม่ sum ผลรวมตั้งแต่ อี สาม ถึง อี เจ็ด อี สาม ถึง อี เจ็ด จริงหรือไม่ ถ้าจริงนะคะ นักเรียนกดปุ่ม enter ค่ะ เราจะได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ เราลองมาทำการคำนวณนะคะ ว่าได้จริงหรือไม่ อ่ะ หกสิบ บวก สิบ บวก ห้า บวก สี่สิบห้า บวก บวก สิบ จริงไหมคะ ได้ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ ได้ตรงกันนะคะ แสดงว่าการใช้สูตรค่ะ สูตรก็คือ sum เท่ากับ อี สาม ถึง อี เจ็ด อันนี้เป็นการเรียกใช้สูตรนะคะ เราเนี่ยเรียนเป็นเพียงเบื้องต้นนะคะ นักเรียน ค่ะ ก็จะได้ ทำการหาผลรวมอัตโนมัติได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ ในช่องนี้นะคะ ทำเหมือนเดิมค่ะ sum เท่ากับ sum เซลล์ ซี สาม ถึง ซี เจ็ด ใช่ไหมคะ ต้องการหาผลรวมทั้งหมดนี้ที่คุมพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าใช่กด enter ค่ะ เป็นการตกลงคำสั่งนะคะ จะสังเกตเห็นว่าสามารถรวมได้อย่างรวดเร็วค่ะ ต่อไปค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะเติมสีค่ะ ให้เราคุมพื้นที่นะคะ คุมพื้นที่ค่ะ เพื่อเติมสี อ่า นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเติมสีไปแล้ว เส้นตารางเรานะคะ จะไม่มีค่ะ ซึ่งถ้าเราไปที่พิมพ์ค่ะ เวลาที่เราจะไปพิมพ์เอกสารนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเส้นตารางที่อยู่ในหน้าโปรแกรมเมื่อกี้นะคะ จะไม่มีเลย มันเกิดจากเราเนี่ยจะต้องไปใส่เส้นตารางให้กับ ตารางเป็นรายการต่างๆที่เราได้พิมพ์ลงไปค่ะ เราก็ไปเลือก นี่เลยค่ะ เส้นขอบ แล้วก็เลือกเส้นขอบทั้งหมดนะคะ อ่า เส้นขอบ เดี๋ยวคุณครูไปตั้งค่านะคะ ด้านในนะคะ คุณครูก็จะ เลือกตีกรอบ อ๋อ คุณครูลืมคุมพื้นที่ค่ะนักเรียน เราเนี่ยจะต้องคุมพื้นที่ก่อนนะคะ เครื่องก็จะรับรู้ว่า เราเนี่ยจะทำการใส่เส้นขอบค่ะ อ่า เหมือน เหมือน อ่า เหมือนโปรแกรมซอฟต์แวร์ประมวลคำเลยนะคะ นักเรียนจะทำอะไร นักเรียนจะต้องเลือกพื้นที่ก่อนนะคะ ส่วนเซลล์นี้ค่ะ เราไม่ต้องการใส่นะคะ เราก็ไปเลือกว่าไม่มีเส้นขอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ รายการสินค้าสามารถทำตัวหนาได้ค่ะ เราก็จะทำให้เป็นหัวข้อ ค่ะ ส่วนไหนที่ต้องการเปลี่ยนสีตัวอักษรค่ะ เราก็ปรับเปลี่ยนได้เลยค่ะ อ่ะ ตัวอย่างนะคะ นี่คือวิธีการใช้งานซอฟต์แวร์ตารางงานเบื้องต้นนะคะ ซึ่งซอฟต์แวร์ตารางงานนะคะ นักเรียนจะเหมาะกับงานด้านการคำนวณค่ะ การทำงานที่เกี่ยวกับงานบัญชีค่ะ ซอฟต์แวร์ตารางงานก็จะมีประโยชน์มากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เมื่อเราทำงานเสร็จนะคะ เหมือนกับทุกซอฟต์แวร์เลยค่ะ เราก็จะต้องมีการบันทึกงานใช่ไหมคะ ไปที่ Ribbon File ค่ะ บันทึกเป็นใช้สำหรับการบันทึกงานครั้งแรกค่ะ แต่คุณครูเนี่ยจะแนะนำให้นักเรียนนะคะ บันทึกงานก่อนที่จะทำงานค่ะ นักเรียนไปที่เรียกดูนะคะ แล้วเราไปเลือกไดรฟ์ที่เราต้องการเก็บงานค่ะ ตั้งชื่องานของเรา เราก็ตั้งว่า รายการสินค้า ค่ะ เมื่อเราตั้งรายการสินค้าแล้วนะคะ ให้เราบันทึกค่ะ บันทึกแล้วด้านบนนะคะ title bar ของเราจะเปลี่ยนชื่อเอกสารของเราค่ะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อเรามีการปรับแต่งเพิ่มเติมค่ะ เช่น ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณครูเปลี่ยนสีค่ะ เป็นสีอื่นค่ะ สีเพิ่มเติมอ่ะคุณครูเปลี่ยนสีแล้ว เมื่อคุณครูทำเพิ่มเติมนะคะ คุณครูสามารถที่จะไป Ribbon File คำสั่งบันทึกนะคะ เป็นการบันทึกเพิ่มเติม และเมื่อเราปิดโปรแกรมนะคะ นักเรียนก็จะปิดได้อย่าง โดยที่ไม่มีการถามอะไรเราเลยแสดงว่าเราได้บันทึกงานเพิ่มเติมแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การใช้ซอฟต์แวร์ตารางงานค่ะ ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นค่ะ ที่ทำให้เรารู้ว่าซอฟต์แวร์ตารางงานจะสามารถใช้ในการใช้ในงานที่เกี่ยวกับการคำนวณ การสร้างเอกสาร สร้างงานที่เป็นตารางค่ะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ